สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมมาสรุป meta ให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ meta ใหม่เอ่อซอง Infinity evolved เนี่ยมันเข้าเกมมาก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วเนาะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาสรุป meta ทั้งหมดที่ผ่านมาในช่วง หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยเอ่อ deck อะไรเป็น meta บ้าง แล้ว list เล่นกันประมาณไหนนะครับ ก็จะสรุปให้ครบหมดเลยนะครับ รวมทั้งหมดใน meta นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Worlds Beyond เนี่ยสามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ไอ ดี ราคาประหยัดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงเรื่องคลาสก่อนนะครับ ว่าใน meta ตอนนี้มีคลาสอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆที่เราจะเห็นได้บ่อยที่สุดนะครับ ใน meta ก็จะเป็น rune เป็นดาบ เป็น Abyss นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะ เอาตรงๆ Portal เนี่ยก็เริ่มหายหายไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณ สามคลาสนี้ที่ได้เห็นใน meta บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ deck ที่มีอยู่ใน meta เนี่ยก็คือจะเป็น deck เอ่อ Sword เป็น Witch Witch ทำไมเรียก Witch วะเรียก Rune เออ Sword Rune แล้วก็เป็น Forest แล้วก็เป็น Abyss แล้วก็เป็น Portal กับ Heaven ที่ผมจะเห็นเป็นแบบปะปลายนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมกดเจอ Heaven กับเจอ Portal เนี่ยน้อยลงแบบน้อยลงมากๆนะครับ ส่วนมังกรนี่ไม่เจอเลยนะ มังกรนี่ถ้าถ้าเป็น tier ก็คือมังกรจะอยู่ล่างสุดนะครับนะมังกรล่างสุดแล้วก็จะตามมาด้วยเป็น Heaven นะครับ แล้วก็เป็น Portal เนาะแล้วก็อันถ้าถ้าอันดับบนๆก็จะเป็น Rune เป็นดาบ เป็น Abyss แล้วก็เป็นเขียวนะครับเอ่อ Forest เนี่ยเริ่มกลับมาเล่นกันแล้ว เพราะว่าคนเล่น Heaven เริ่มน้อยลงนะครับ พอคนเล่น Heaven มันมันไม่ค่อยมีเนี่ยเอ่อเขียวเลยเก่งขึ้น เพราะว่าคนเล่น Rune เยอะด้วยแหละ พอ Rune เยอะดาบเยอะเขียวกลับมานะครับ ต้องบอกว่าเขียวยุคใหม่ไม่กลัวดาบแล้วนะครับ เพราะว่าดาบเล่นช้าลง ดาบได้การ์ดเคลียร์บอร์ดเพิ่มขึ้น แต่ว่าเขียวมี damage จากบนมือ เพราะงั้น Forest เนี่ยเขาเลยไม่กลัวดาบแล้วนะครับ ก็สรุปก็คือเนี่ยประมาณสี่คลาสนี้นะครับเป็น Abyss เป็นเป็น Rune เป็น Sword เป็น Forest นะครับ ที่จะได้เห็นบ่อยมากใน meta นี้นะครับอ่ะมาต่อกันที่เรื่อง deck ละกันนะครับ ก็ Rune ตอนนี้มันจะเห็นว่ามันจะมีอย่างละสอง deck นะครับ เรียกว่าแบบเป็นสองสไตล์ละกัน มาเริ่มมาที่ deck แรกแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น list Rune ที่ผสมกับ Earthlight นะครับ ผสมกับดิน วิธีการเล่นเนี่ยมันคือเล่นแบบ Rune Spell Boost นั่นแหละนะครับ ปิดเกมด้วยแบบมีซาตาน ดี ซี มีคู่องค์ ดี ซี นะครับ แต่ว่ามันเพิ่มมอนช่วงต้นเกมเข้ามาเป็นมอนของสาย Earthlight นะครับ อย่างอันนี้ก็คือได้จั่วเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นมอนแล้วก็ได้แบบได้วิชนิวบิลมาจั่วต่อ อันนี้ก็เพิ่มดินนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ใส่ดินมาเพราะว่านอร์แมนนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเล่นนอร์แมน เพราะว่านอร์แมนเนี่ยเอาจริงตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ มัน ได้ golem ได้ barrier ตั้งบอร์ดได้ใน turn หก turn หกเนี่ยกดลงไปอันนี้กินดินหนึ่งแล้วก็ evo กินดินอีกหนึ่งแล้วก็เรียกมาสามสามที่มี barrier สองตัวเป็นวอร์ด ก็เป็นการตั้งบอร์ดที่ค่อนข้างดีนะครับใน turn หกค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็ในบางครั้งมือขาดก็เล่นเป็นจั่วได้ บางครั้งเล่นเป็นเอาฮิวได้นะครับ เราก็เลยต้องยอมใส่พวกการ์ดพวกนี้เข้ามาเพื่อมาเล่นกับนอร์แมนนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น spell boost เหมือนเดิมปกติ เป็นแอนเป็นเบอร์เจนเป็นวิลเลียมคูองอะไรพวกนี้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบนี้เข้ามาเพราะว่าใบนี้มันก็ต้องบอกว่าดินเราเยอะเนาะเราแบบเรามีปั๊มดิน อันนี้ก็ปั๊มดิน อันนี้ก็ปั๊มดิน ปั๊มดินนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็บางทีเอามาปั๊มดินได้อีก ทำให้ใบนี้มันจะเก่งมาก มันจะค่อนข้าง stick board นะครับ บางทีเราเราได้ damage ฟรี อีกฝั่งเคลียร์ไม่ได้เนาะ แต่ว่า ผมอะมีข้อเสียของ list นี้อยู่นะ ข้อเสียของ list นี้ก็คือ มันเหมือนจะเป็น list ที่สู้กับ aggro ได้ดี แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เลยนะครับ เจอ aggro Abyss เนี่ย list นี้ spell boost ช้ามาก มันจะแก้พวกตัว สามสาม ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Stormy Blast เนี่ยบางทียิงแค่ สอง แล้วก็ เนื่องจากว่ามันมันผสมดินมาแบบเกือบครึ่ง deck เลยนะ ผสมดินมาเยอะมากนะ อันนี้ สอง ใบ อันนี้ สาม ใบ สาม ใบ อันนี้อีก สอง อันนี้อีก สาม นะครับ อันนี้อีกหนึ่ง มันเกือบครึ่ง deck แล้วอะที่แบบเป็นการ์ดดินอะเพราะงั้น list เนี้ยจะ spell boost ได้ค่อนข้างช้านะครับ บางเกมถ้าเราจั่ว ดี ซี มาช้ามากๆเนี่ย spell boost ไม่ทัน เพราะว่าเวทเราน้อยมาก นี่ก็มอน นี่ก็มอนนะครับ ส่วนนี้ก็ spell boost ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ spell boost ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ spell boost ไม่ได้เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ spell boost ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราจะมีปัญหา อย่างหนึ่งเลยนะครับ ปัญหาคือ spell boost จะช้า แต่แลกมากับบอร์ดกลางเกมที่จะแข็งนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ list นี้นะครับ แล้วก็จะมีอีก list หนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าพอบอกเลยว่าผมชอบ spell boost list นี้มากกว่า list เมื่อกี้นะครับ คือ list เนี้ยมันจะเป็น list spell boost ที่คล้ายๆกับแบบเดิมเลย ที่มันจะไม่ใส่ซาตานนะครับ ถามว่าพี่ไม่ใส่ซาตานแล้วมันจะดีเหรอวะ ต้องบอกว่าเอ่อเนื่องจากซองเนี้ยเราได้การ์ดเก่งอย่างโอดินเพิ่มเข้ามานะครับทำให้ damage ของเราเนี่ยมัน มันเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะงั้นแล้วซาตานเนี่ยเลยไม่จำเป็นซาตานมันเป็นการ์ดที่ช้าแบบ มันต้องเล่น turn สิบอ่ะ มันเลยเป็นการ์ดที่ช้าเกินไปใน deck นี้นะครับ แล้วก็ deck นี้ใส่ Dark Side ด้วย เอาไว้ buff damage นะครับ คือเรามี damage แบบเยอะมากๆ เช่นแบบแล้วก็ deck เนี้ย spell boost ไวมาก เพราะว่าการ์ด spell เราเยอะนะครับ นี่ก็ spell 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 นะครับ แล้วก็ใบนี้ก็ช่วย spell boost ด้วยนะอวังนะครับ ก็จะเห็นว่าเรา spell boost ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถี่มากนะครับ รวมถึงใส่ Base Destroyer มาด้วย เพื่อเอาไว้จังหวะ high roll นะครับ เผื่อแบบได้แอนลง Base Destroyer อีกฝั่งเคลียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ได้ damage เพิ่มนะครับ หรือว่าอีกฝั่งมาเคลียร์เขาต้องจ่ายของเพิ่มในการเคลียร์นั่นเองนะ แล้วก็วิธีปิดเกม list นี้ก็คือคุณก็ตีหน้าตั้งบอร์ดตีหน้าไปเรื่อยบางทีลงแอนอีกฝั่งเคลียร์ได้ก็ตีหน้าไป บางทีคู่องค์ลงมาซูเปอร์โวตีหน้าเอาห้า damage ไปเลยนะครับ แล้วก็แล้วคุณก็แบบ ดี ซี ต่อ ดี ซี ต่อหาโอดินโอดิน อีโวโอดิน อีโวปุ๊บแปะ Dark Side ตีหน้าต่อ ดี ซี ต่ออะไรประมาณเนี้ย คือ damage มันจัดมาก บางครั้งแบบอะ turn สิบ Turn สิบเราแบบเรา Demonic เราศูนย์เลยเราเราเราไม่มี Demonic บนมือเลย ผมเล่นคู่อองคู่อองหนึ่งตัวตอน turn สิบได้สิบสิบ damage ผมเล่น ดี ซี ต่อผมได้โอดินอีกสี่เป็นสิบสี่ผมได้ Dark Side มาต่ออีก อะไรแบบเนี้ยมันแบบ damage มันแรงมากนะครับ damage มันจะแบบ โอเคแหละ มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้ทำยี่สิบเหมือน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 ตอนที่ใส่ซาตานที่แบบแบบซาตานมาแล้วแบบ ดี ซี แล้วแบบสิบตัวหนึ่งไปตี ดี ซี อีกใบหนึ่งมันจะไม่ได้ทำท่านั้นได้ แต่ว่า damage ปิดเกมมันไวกว่านะครับ โดยเฉลี่ยแล้วที่ผมเล่นนะ มันปิดเกมได้แบบ turn แปด turn เก้าบางครั้งปิดได้เลยนะ rune ใน rune mirror นะครับ คือปกติแล้ว rune mirror วัดกัน turn สิบแต่ว่า list เนี้ยปิด turn เก้าได้นะครับ ก็จะเร็วแรงกว่า อ๋ออีกอย่างหนึ่ง list นี้สู้เขียวได้ดีกว่าด้วยนะครับ คือปกติแล้ว rune เนี่ยอย่างถ้าเป็น rune list อีก list หนึ่งอ่ะมันจะแพ้เขียวมากๆนะครับ มันแพ้ forest เพราะว่ามันแก้มันแก้ forest ไม่ได้มันคือแบบนั่งรออ่ะคือคือถ้า forest เขามีก็คือมีเลยอ่ะส่วน list เนี่ยมันสวนได้ มันเอาโอดินไปสวนเขาได้ เอาโอดินไปกินก็อดวูดได้ทำให้เขาปิดเกมช้าลง แล้วเรามี ดี ซี ต่อ เราหาคู่องหาโอดินมาแบบ Dark Side ปิดต่อได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับคือ deck ดาบนะครับ ก็ดาบก็จะมี สอง สไตล์นะครับ ในตอนนี้ก็คือเป็น mid range นะครับ ตัวของ mid range เนี่ยก็จะใส่การ์ดค่าร่ายสูงอย่างอามาเรียมานะ เพราะว่ามันเป็น value ช่วง late game ที่ดีมากๆนะครับ ต้องบอกว่าดาบในตอนนี้มันคุณต้องบอกว่าความแรงในการบุกอ่ะมันผมมองว่ามันเบา มันเบานะ เพราะว่ามันเพิ่มการ์ดเคลียร์มาอย่างกิราเลียนะครับกิราเลียเนี่ยเป็นการ์ดช่วยเคลียร์ที่ดีมากๆ และเป็นการ์ดใบใหม่ในซองใหม่ที่ทำให้ดาบเก่งขึ้นเยอะมากๆ ปกติแล้วดาบจะมีปัญหาในการเคลียร์ board wide นะ เคลียร์บอร์ดที่มันกว้างๆแต่ละตัวดาบจะเคลียร์ยาก แต่ว่าการที่มีกิราเลียมาเนี่ยดาบจะเคลียร์เก่งมากนะครับ เก่งมากขึ้นเยอะเลย และ late game ก็สามารถใช้ value ของแรลลี่เพื่อ super evo ฟรีได้ด้วย ก็จะได้แบบ value เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ list นี้จะ tech ใบนี้มาหนึ่งใบนะครับ เพื่อเอาไว้เผื่อเคลียร์นะครับ มันใช้สี่ mana แล้วมันยิงสาม damage ได้นี่เลยสามตัวเลย เอ้ยยิงสี่ damage ได้สามตัวเลยนะครับ ก็เผื่อช่วยเคลียร์ได้ในบางจังหวะที่บอร์ดเราตามากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละดาบไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ใส่โอดินเพิ่มเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าเราจะมาเอา damage เพิ่มด้วย แล้วก็มีใบนี้ไว้ใบหนึ่งเผื่อไว้ยิงหน้านะครับ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ย พอเราโอดินไปแล้วอีกฝั่งอีกคืออีกฝั่งจะสั่นกลัวแล้วอีกฝั่งเขาจะตั้งวอร์ดหาของกันละ เราก็จะมีใบนี้มายิงหน้าต่อได้ประมาณนี้นะครับต่อมาที่ list ดาบ aggro นะครับ ดาบ aggro เนี่ยจะต่างกันตรงที่ใส่ Flash Step เพิ่มเข้ามาสามใบเลย แล้วก็ไม่ใส่อเมเลียนะครับ คือลดการ์ดจั่วไปเพิ่มการ์ด damage แล้วไปใส่เซนทอร์เพิ่มนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะจะสังเกตว่า list มันอ่ะคล้ายๆกันเลย list มันความต่างความต่างแทบไม่แทบไม่มีนะ คือถ้าเอาในแง่แบบช่วง turn หนึ่งถึง turn ห้า turn หกเนี่ย ความต่างจะไม่ค่อยมี แต่ว่ามันจะต่างกันไปตั้งแต่ช่วงแบบ turn หกถึง turn แปดอันนี้ความต่างจะเห็นได้ชัดละ เพราะว่าถ้าเป็น deck midrange เนี่ยคุณจะมีอามาเรียมาตั้ง board trade ได้ อีกฝั่งต้องมานั่งเคลียร์ list นี้คือแบบเน้นบุกเลยนะครับ แบบตีหน้าตีหน้าตีหน้า ตีหน้าไปรัวๆแล้วก็แบบมีโอดิน มีเซนทอร์ มีอัลเบิร์ต มียิงหน้าที่ใส่มาสองใบนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาที่ Abyss นะครับ ก็ Abyss ก็จะมี สอง แบบเหมือนกันนะครับ เป็น Abyss Mid Range กับเป็น Max Aggro นะครับ ก็ Abyss Mid Range เนี่ยก็จะใส่การ์ดค่าร่ายสูงๆ อย่างกินเซสึสามใบเลยนะครับ แล้วก็มีเซเบรัสด้วยเนาะ เซเบรัสใส่ที่ สาม ใบนะครับ มีเมดูซ่าอีก สอง ใบ การ์ดเคลียร์มันเยอะมาก ต้องบอกว่า value ในการเคลียร์ช่วง late game อ่ะมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ Abyss มันมี control ด้วยนะ แต่ว่า control เนี่ยมันต่างจากมันต่างจาก midrange ไม่มากนะครับ มันต่างตรงที่ว่าถ้าเป็น control เนี่ยจะไม่ใส่มัมมี่ แต่แต่ถ้าเป็น midrange เนี่ยจะจะใส่มัมมี่เพิ่มเข้ามาเพื่อมาเอา damage นะครับ บางทีแบบมาโอลิเวียคู่มัมมี่ หรือว่าเล่นวูเอล่าคู่มัมมี่ก็ได้ได้เจ็ด damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็เหมือนเหมือนเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับสำหรับ list นี้เนาะ แล้วก็ต่อมาที่ Aggro Abyss นะครับ Aggro Abyss ก็เป็นอีก deck หนึ่งของ Abyss ที่ซิ่งได้แรงที่สุดละใน meta ตอนนี้นะครับ ไม่มี deck ไหนแรงกว่า deck นี้แล้วในตอนนี้นะ เรื่องของการแบบ Aggro นะ ก็ความเก่งของมันเนี่ยมันมาจากมันมีตัวเนี้ยสามสามซึ่งหลายๆคลาสเจอแล้วเคลียร์ยากมากนะครับ แล้วก็แบบ deck มันแบบเน้นตีหน้าเลยตีหน้า อันนี้ก็ทำ damage เข้าหน้า อันนี้ยิงหน้าได้นะครับ อันนี้แบบก็แรงมาก อันนี้ก็แบบลงแบทมาแบทมี storm เล่นคู่กันใบนี้มี storm มาสองตัวนะครับ แล้วก็มีใบนี้ยิ่งบอร์ดเยอะ damage ยิ่งแรงนะครับ buff damage ตัวเองได้ แล้วก็จะมีโอดินปิดเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้ deck มันคือ deck ตีหน้าเลยนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ deck นี้นะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้ เผื่อใครแบบยังไม่เข้าใจวิธีเล่นเนาะ เข้าใจง่ายๆคือ deck ตีหน้า ตีหน้าลงแบบลงมอนตีหน้า ลงมอนตีหน้า ลงมอนตีหน้านะครับโวตีหน้าประมาณนี้ ต่อมาที่ Portal นะครับ ก็ Portal เนี่ยจะเป็น ต้องบอกว่า Portal เป็นเป็น deck ที่ผมเจอน้อยมากๆในช่วงนี้แบบทุกสายนะไม่ว่าจะเป็น Puppet หรือว่าจะเป็น เอ เอฟ นะครับ แต่ Puppet จะเจอน้อยกว่านะครับ เพราะงั้นคลิปนี้ผมเลยไม่ได้เอา Puppet มานะ เพราะว่าแบบผมเจอน้อยมากจริงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นของ Portal เอ เอฟ นะครับ ก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับ เผื่อใครแบบยังไม่เข้าใจวิธีเล่นก็ไปดูกันได้นะครับ ก็มันเป็น Portal ที่ตัดรันเมียทิ้งนะครับสำหรับนี้เพื่อมาเล่นเร็วขึ้น อ่า mindset ในการเล่นมันจะคล้ายๆกับ Rune ที่เป็น list Storm อ่ะ list ที่ใส่โอดินอ่ะคล้ายๆกัน คือแบบตัด late game ทิ้ง ปิดเกมไวขึ้น เน้นแบบลงยานมายิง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 แล้วก็แบบปิดเกมด้วยโอดินออคิดประมาณนั้นนะครับ ก็จะปิดเกมได้ไวขึ้น ต่อมานะครับที่ Heaven นะครับ ก็ Heaven ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป็น List Ward Heaven นะครับ ก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากดเจอบ้าง แต่ไม่เยอะนะครับ Heaven เนี่ยจะเก่งกับ deck อย่าง Forest แล้วก็ deck อย่าง Sword นะครับ เจอ deck อื่นเนี่ย Heaven จะสู้ค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าคุณเจอ aggro เนี่ยถามว่าโหพี่วอร์ดมันเยอะมากเลยนะ มันจะกัน aggro ไม่ได้หรอ แต่ว่าต้องบอกว่า curve ต้นเกมมันอ่ะอ่อนนะครับ curve ต้นเกมมันแบบมันจะมีแต่มอนอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการ์ดยิงเคลียร์อะไรเท่าไหร่ด้วย พองั้นถ้าเจอ aggro ที่เขาแบบ spam board มาเยอะเนี่ยเราจะค่อนข้างหนัก ถ้าเราไม่ได้มีเซเลฟ้า turn ห้าเนาะ ส่วนการเจอดาบเนี่ยดาบจะเคลียร์ตัวเอเธอร์ยากมาก ยากมากๆนะครับ รวมถึง Forest ก็จะเคลียร์เอเธอร์แบบแทบไม่ได้เลยนะครับ เคลียร์ยากมากเพราะมันติดออร่าด้วย ก็ list นี้ถ้าผมแนะนำก็คือคุณต้องชอบ Heaven นะครับ เพราะว่า list อย่างแรกเลยคือ list มันแพงมาก มันเป็น deck ที่แพงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ถ้าคุณชอบ Heaven จัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าคุณแบบไม่ได้ชอบ Heaven ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคุณเจอ Forest เยอะ เจอดาบเยอะ แล้วคุณอยากหา deck ไปแก้ ก็ deck นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่ deck สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Forest นะครับ ที่ตอนแรกเหมือนจะแบบไปเล่น tempo Forest กัน เหมือนจะแบบว่าตัดตัดพวก God Boot ตัดพวกอะไรพวกนี้ออกไป แล้วก็แบบไปเล่นเป็นเน้น tempo มากขึ้นแบบเน้นแบบต้นเกมทำบอร์ดมาแล้วก็บุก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 อะไรอย่างนี้ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมากลับมาเล่นกันที่ list Rhinoceros เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันเก่งกว่าเดิมยังไงนะครับ การ์ดเคลียร์มันเพิ่มมา มีการ์ดเคลียร์เพิ่มเข้ามานะครับทำให้เคลียร์เก่งมากขึ้น มีมอน drop สองที่เก่งขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้ stat สองสองนะครับ แล้วก็รวมถึงมีตัวอย่างไลมาก้าด้วย ไลมาก้าเนี่ยเก่งมากนะครับ มันมันมันช่วย set damage ให้เราได้ และมันช่วยล็อกบอร์ดอีกฝั่งได้ อย่างผมมันมีอยู่เกมนึงที่ผมเล่นดาบแล้วผมเจอไลมาก้าเนี่ยคือแบบผมจะ lethal อยู่แล้วอะแล้วเขาก็ลงไลมาก้ามา แล้วเขาแล้วแล้วมันก็ทำ damage ใส่หน้าผม ตัวละหนึ่ง damage ใส่เอ่อสองตัวคือสอง damage จบ turn ปุ๊บผมโดนสองพอจบ turn เขาผมโดนอีกสองผมผมโดนสี่ damage แบบงงๆ โดยที่มอนผมตีไม่ได้ด้วย และบอร์ดผมโดนล็อกด้วยทำให้ผมจะแบบจะจะไปลงมอนตัวอื่นก็ลงไม่ได้ เพราะว่าบอร์ดเต็มนะครับ ก็เก่งมากๆใบนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แบบแตกต่างจากเดิมอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังเล่นเป็น combo Carbuncle กับ Rhinoceros เหมือนเหมือนเดิมเนาะแล้วก็แบบมีโอลิเวีย มีเบลอะไรพวกนี้เหมือนเดิม มีการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้แหละไลมาก้า Fairy Fencer แล้วก็ Ambush from Above นะครับที่เป็นการ์ดใหม่ ก็ต้องบอกว่าเขียวตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยไม่กลัวดาบแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ดาบเนี่ยเพิ่มการ์ดเคลียร์มาเคลียร์เก่งขึ้น แต่เขียวไม่สนเพราะเขียวไม่มีบอร์ด เขียว damage มันอยู่บนมือนะครับ เพราะงั้นดาบเคลียร์เก่งขึ้นก็เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้เขียวแบบกลัวมากขึ้นเท่าไหร่ จะแบบเรื่องของบอร์ดก็คือก็ได้ใบเคลียร์เพิ่มอะนะครับ ก็สามารถเคลียร์เคลียร์ได้เก่งมากขึ้น เพราะงั้นเขียวตอนนี้ก็เลยเริ่มกลับมา แถมเขียวมันชนะ rune ด้วยนะครับ ก็เลยเป็น deck ที่อ่าเริ่มกลับมาในช่วงในช่วงแบบในช่วงสองถึงในช่วงวันสองวันนี้แล้วกันนะครับ ที่มันเริ่มกลับมาแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป meta ใน หนึ่ง สัปดาห์หลังจากที่ซองใหม่เข้านะครับ ก็จะมีคาร์ดที่หายไปแหละนะครับ อย่างมังกรก็หายอย่าง deck Puppet เนี่ยก็หายไปเลยนะครับ deck Puppet มันแพ้ดาบ มันแพ้ดาบแล้วแบบมันแพ้หลาย ๆ อย่างเยอะมาก value มัน value มัน drop อะนะครับสำหรับ deck Puppet ผมก็เลยไม่ได้เอามาแนะนำนะรวมถึงมังกรด้วย เพราะว่ามังกรเนี่ยสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ ในตอนนี้เนาะก็อาจจะต้องรอของเสริมในแพ็คต่อไปแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก ๆ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ